หมูแดดเดียวครับผมฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ วันนี้จัดส่งลูกค้าครับผมวันหยุดวันเสาร์ครับผมไม่ได้ขายยำนะครับ วันนี้ทำออเดอร์ครับผม ตอนนี้กำลังแพ็คนะครับ อันนี้เป็นปลาสลิดนะครับโอ้โหตัวโตมากครับผม7 ตัวโลแล้วครับผมตัวใหญ่มาก เปรียบเทียบกับฝ่ามือครับผม ตัวใหญ่ นี่ครับทอดส่งลูกค้าครับผมบริการทอดฟรีนะครับ นี่ครับ อันนี้ฝีมือลุงแอ๊กครับนี่ครับ อันนี้ก็จะทำทานแพ็คครับผม ทำซีนถุงละครึ่งโลนะครับ ส่งลูกค้าครับผม เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ทำการซีลครับผม ซีลสุญญากาศนะครับส่งลูกค้าครับ ซอฟแล้วก็ซีนครับผม อร่อยไหมป้านี
ก็ต้องอร่อยสิคะ
โอเคครับ นี่ครับหมูแดดเนื้อแดดปลาเกลือนะครับวันหยุดสร้างอาชีพสร้างรายได้ครับผม นี่ครับสวยงามครับ จัดส่งลูกค้าครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาสลิดนะครับนี่ครับปลาสลิดปลาเกลือฝีมือป้านีนะครับส่วนหมูแดดเนื้อแดดจะเป็นฝีมือลุงเอ็กพาแซ่บนะครับ นี่ครับ เป็นปลานิลครับผม สลิดตัวโตมากมีปลาช่อนครับผม สวยงามครับผมนะครับรับออเดอร์นะครับ วันว่างๆครับผมสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ ทำตามลุงเอ็กพาแซ่บได้นะครับรับออเดอร์ปลาเกลือหมูแดดเนื้อแดดนะครับ นี่ครับสลิดสวยงามครับผมตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ครับ นี่ครับปลาสลิดนะครับบริการทอดฟรีครับทอดออกมาแล้วก็สีสันประมาณนี้ครับสวยงามครับผมน่ากินจริงๆครับ อันนี้ก็อีก3ตัวครับผมอันนี้ทอดส่งลูกค้านะครับทอดฟรีครับผม เดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับว่าสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้ยน่ากินมากพี่น้องเป็นจะแซ่บหลาย ปลาสลิดตัวใหญ่ๆครับผมสดๆใหม่ๆเลยครับผม ทอดกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวสวยข้าวร้อนอู้ ข้าวอะไรก็แซ่บครับผม นี่นะครับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับวันหยุดรับจ็อบครับผมรับออเดอร์นะครับ แม่กระตัดหญ้าบ้างนะครับ รับออเดอร์บ้างทำปลาเกลือครับผมปลาช่อนแดดเดียว ปลาดุกแดดเดียว ปลานิลแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียว หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียวทำหมดทุกอย่างครับผม คลิปนี้ ก็ คงหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม